วันนี้นะทุกคนเราจะมาพูดถึงประเด็นของเออทำไมพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยสมัยก่อนเนาะเขาจะชอบแบบพูดว่าเอออยากให้พวกเราเนี่ยเป็นข้าราชการไทย ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะเราจะไม่แบบไม่เข้าใจแล้วก็บางคนก็คือไม่ชอบเลยคือแอนตี้ ซึ่งกิ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อก่อนอ่ะคือแอนตี้มากคือไม่ชอบมาก แต่พอโตมาตอนเนี้ยถึงเข้าใจแล้วตัวเองคือไม่ได้รับราชการ ไม่ได้ทำงานข้าราชการแล้ว แต่ว่ามี ป้าเรานะคะ ที่เป็นข้าราชการแล้วเราเพิ่งเข้าใจว่า เออ เป็นข้าราชการมันแบบดีเว้ย ในประเทศไทยแม่งโคตรดี คือป้าเราอายุห้าสิบกว่าใช่ป่ะ แล้วแกมีโรคประจำตัว มีโรคประจำตัวแล้วแกต้องไปรับยาทุกแบบสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย เธอแกรู้ไหมว่า ยาที่ป้าเราไปรับอ่ะคือราคาแม่งสูงมากไอ้เหี้ยแบบสูงโคตรสูงอ่ะ คือยากล่องหนึ่งอ่ะมีประมาณน่าจะแบบกินกินได้ประมาณสิบห้าวันหรือสามสิบวันอ่ะคือสามสิบเม็ดหรือไม่ไม่งั้นก็ประมาณหกสิบเม็ดอ่ะคือกล่องอ่ะแม่งสี่พัน up เว้ยสี่พันแปดห้าพันกว่ายาแต่ละตัวคือแพงมากทุกคน แล้วมันทำให้เราฉุกคิดว่าเอ้าอีเหี้ยแล้วกูถ้าถ้าครอบครัวไหนลูกลูกไม่ได้เป็นข้าราชการแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นข้าราชการอ่ะ ก็คือต้องมีประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพอะที่ที่แบบจ่ายทุกปีคือแพงต้องแพงอะแล้วมันจะได้ครอบคลุม เพื่อที่จะได้ยาที่ดีไปรักษาตัวเองเว้ย คือเราก็เลยตกผลึกว่า โอเค การเป็นข้าราชการอะมันดีต่อ ต่อครอบครัวแล้วก็ต่อตัวเองด้วยเว้ยเราก็ว่าแล้วว่าทำไมการเปิดรับสมัครในข้าราชการไทย มันก็คือมีคนแห่ไปสอบคือเยอะมาก ไม่แปลกเลย เพราะว่าระบบสาธารณสุข แล้วก็การควบคุมการรักษาพยาบาลที่เบิกได้ เราว่าเฮ้ยมันดีอะได้ทั้งพ่อทั้งแม่ใช่ไหมคู่สมรสได้ลูก แล้วก็ได้กับตัวเองอีก แล้วมันดีต่อเวลาแบบเราแก่ตัวไปอะ แต่ว่าก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะทำข้าราชการไปด้วยแล้วก็มีงานเสริมหรือว่ามีอาชีพที่ในครอบครัวใช่ปะเออเป็นธุรกิจครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือ perfect ถ้าไม่มีไม่มีครอบครัวที่เป็นข้าราชการ ก็คือต้องทำประกันสุขภาพประกันชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันมันมันช่วยได้เว้ยแล้วมันก็ดีอ่ะ คือดีเราก็แบบอืมโอเค คือคือแบบเราเข้าใจแล้ว อะไรประมาณนี้ ก็คือถ้า ถ้าใครไม่ชอบข้าราชการ ครอบครัวไหนไม่ชอบข้าราชการก็คือต้องทำธุรกิจให้รวยไปเลยเว้ยทุกคน เออ คือยายาถ้าใช้แบบสามสิบบาทอะ บัตรสามสิบบาทใช่ปะเรามั่นใจเลยว่าไม่ต้องได้ยาคนละตัวแน่ๆเว้ยใช่ไหม